คำใหญ่เลยครับผม อุ้ยเบิ่งครับผม ตอนใหญ่ๆครับผม ตอนใหญ่ๆตอนโผดโพบงม่วงบักแตงพี่น้องคำใหญ่ขนาดมาแซ่บๆกันครับผม สวัสดีครับผมมื้อนี้ครับมาพบมาพอมาเจอมาเจอกับบ่าวโซนอีกคือเก่าครับผมมื้อนี้ก็สิพาพี่พาน้องมากินนึ่งปลาค่อครับผมนึ่งปลาค่อสมุนไพรครับผมราดน้ำจิ้มรสเด็ดพี่น้อง ก่อนสิกินก็ขอฝากช่องเฮียชวน Channel นะครับผมฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนครับผมเป็นกำลังแรงใจให้บ่าวโซนเฮ็ดคลิปต่อไปพี่น้องบ่าวโซนก็ขอขอบคุณครับผม แฟนคลับ เอฟ ซี ทั้งในประเทศและต่างประเทศเด้อครับผมที่เข้ามารับชมมันส่องบ่าวโซนครับผมมาแซ่บๆนำกันครับผมผักแกมกับบ่หลายดอกพี่น้องก็สิมีบักเขือผักกาดหินแล้วก็ต้นหอมผักชีครับผม ผักแกมบ่หลายครับมื้อนี้ครับผมมาผู้ใดบ่ทันได้กินข้าวครับผมมากินข้าวนึ่งปลาค่อนำบ่าวโซนครับผม นึ่งปลาค่อตัวใหญ่ๆครับผมราดน้ำจิ้มรสเด็ดครับผม นึ่งสมุนไพรครับผมมา คำเขาใหญ่ๆจำมึงก่อนครับผม อืม น้ำจิ้มเด็ดได้ครับผม คำเขาคุยเลยพี่น้อง ปลาค่อเนื้อเนียนๆครับผมอุ้ย คำใหญ่เลย บ่ทันใจดอกพี่น้อง สอนเลยครับผม สอนสดเลยครับผม สอนสดพี่น้อง คำใหญ่ๆเลยครับผม สุดยอดครับผม กาดหินครับผม ปลาค่อเฮาก็ตัวใหญ่ๆครับผม แน่นๆ ใส่ช้อนซดเลยครับผม คักหลาย มามาพอได้พอได้กินข้าวครับผม นึ่งปลาค่อตัวใหญ่ๆครับผม นึ่งสมุนไพรราดน้ำจิ้มรสเด็ดครับผม ช้อนซดเลยครับผม ซดคำใหญ่ๆเลยพี่น้องเบิ่งครับผมอุ้ยน้ำหยดติ๋งๆ เอาตอนใหญ่เลยครับผม คำใหญ่เลยครับผม อุ้ยเบิ่งครับผม ตอนใหญ่ๆครับผม ตอนใหญ่ๆตอนโพดโพบักม่วงบักแตงพี่น้องคำใหญ่ขนาดมาแซ่บๆนำกันครับผม ปลาตัวใหญ่ๆครับผม เอ้ย แซ่บหลาย <laughs> สุดยอดครับผมมื้อนี้ คำใหญ่ๆครับผม สดอย่างเดียวครับผม สเปซทั้งแซ่บพี่น้อง จากสีเบิร์ดดูบัวดอกครับผม ปลาตัวใหญ่แห้ง เบิ่งครับผม คำใหญ่เลยครับผม คำใหญ่คำโตโพดโพดม่วงแตง แซ่บคักครับผม คำใหญ่เลยพี่น้อง คำใหญ่ๆเลยครับผม ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บครับผม คักหลายมื้อนี้ ตัวใหญ่หลายครับผม สงสัยสิบ่เบิดดอกพี่น้อง ครับผมมื้อนี้บ่าวโซนก็ขอฝากช่องบ่าวโช่น Channel นะครับผมฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนครับผมเป็นกำลังแรงใจให้บ่าวโซนในคลิปต่อไปครับผม มื้อนี้บ่าวโซนขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ